สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนระบบ ePortfolio นะครับในส่วนเมนู Content นะครับและในส่วนของ Profile Picture นะครับเมื่อทำการล็อกอินเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกไปที่เมนู Content นะครับแล้วก็จะมีเมนูย่อยที่ชื่อว่า Profile Picture นะครับ Profile Picture ตัวนี้นะครับจะเป็นเมนูสำหรับการเปลี่ยนรูป profile ของเรานั่นเองนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับท่านก็จะเห็นรายการนะครับ ก็จะเป็นคนสีดำอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่เห็นหน้าตานะครับ เป็นรูปภาพ default มาให้นะครับสำหรับวิธีการนะครับ เปลี่ยนรูป profile ในระบบ ePortfolio นะครับทำด้วยการไปที่ Choose File นะครับ Choose File หรือว่า Browse File ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วทำการเลือกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องของท่านนะครับผมก็เลือกรูปภาพของผมก่อนนะครับ ตรงนี้เลือกได้รูปภาพแล้วนะครับ กด Open นะครับถัดลงมาท่านจะเห็นนะครับ Image Title นะครับ Image Title เป็นการตั้งชื่อรูปนั่นเองนะครับผมก็จะแนะนำให้ท่านใส่เป็นชื่อกับนามสกุลภาษาไทยของท่านลงไปนะครับ อย่างผมก็คือเป็น sathit choedchan นะครับ หลังจากนั้นแล้วคลิกคำว่า Upload นะครับ เมื่อคลิกคำว่า Upload รูปที่ท่านเลือกนะครับ จะมาปรากฏอยู่บนรายการนะครับ ใต้คำว่า Profile Picture ตรงสีน้ำเงินตัวนี้นะครับคอลัมน์แรกก็เป็นคอลัมน์ Image ครับ ถัดมาคือ Image Title ก็คือจะเป็นชื่อนะครับ ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับและเมื่อเราต้องการรูปที่เพิ่งอัปโหลดเข้าไปนะครับ เป็นรูปเริ่มต้นเลยในการล็อกอินเข้ามานะครับ ให้ทุกท่านมาสังเกตทางด้านขวาของรูปที่ท่านต้องการในคอลัมน์ของ default นะครับ ให้คลิกจุดวงกลมเป็นจุดสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ คลิกตรงจุดกลมๆนะครับ ให้เป็นจุดสีฟ้านะครับ ในคอลัมน์ของ default หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่คำว่า set default ด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกคำว่า set default นะครับเท่านี้เองนะครับ รูปทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาของชื่อท่านเองก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นรูปเริ่มต้นนะครับในการเข้าใช้งานระบบนะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับการเปลี่ยนรูป profile นะครับ